แม่กิ่งให้ดูความสุขของทองอ้นหลังจากออกนอกกรงค่ะ อยู่ในกรงเขาก็จะคอยเรียกแต่แม่ แต่พอออกนอกกรงเขาก็จะแบบนี้ค่ะ เขาเล่นคนเดียวของเขาก็เล่นได้ สนุกสนานคนเดียวก็ได้ใช่ไหมลูก คนเดียวก็สนุกได้แม่ เห็นเขามีความสุขเขาแข็งแรงแล้วก็ดีใจค่ะ และแม่กิ่งก็คิดว่าแม่ๆที่ได้ช่วยเหลือน้องมาก็คงจะดีใจเช่นกัน ก็ตอนนี้ก็ขอให้น้องหายจากไวรัสตัวที่น้องเป็นอยู่ไวๆ น้องจะได้ออกมามีชีวิตเล่นกับพี่ๆได้ เดี๋ยวนี้พี่ๆก็มีเล่นกับน้องแล้วนะคะ มีพี่ๆเล่นกับน้องแล้ว แต่ถึงพี่ๆไม่เล่นหนูก็เล่นคนเดียวได้แม่ ขอให้หนูมีตุ๊กตานะลูกนะ เนี่ยค่ะ อาชวนเด็กน้อยคนนี้ล่ะลูก ฮะ ทองพูน ทองพูนครับลูก ทองพูนครับ ทองพูนครับ มานั่งเฝ้าแม่เหรอลูก ฮะ ทองพูนมานั่งเฝ้าแม่ ดูพี่ทองอ้นเล่นลูก ดูพี่ทองอ้นเล่นสนุกคนเดียวนะ เวลาเห็นลูกเจ็บแม่ก็เจ็บค่ะ แต่เวลาเห็น เขามีความสุขแล้วก็สุขตาม อทองพูนทนไม่ไหว ผมทนไม่ไหวแล้วแม่ขอไปเล่นกับพี่ทองอ้นหน่อย นะคะ พอเดินเหินได้ก็เดินเหินไม่หยุดค่ะ เด็กน้อยของเรา ไปแอบมุดเล่นอยู่ตรงซอกข้างๆ เด็กน้อยไร้เดียงสาค่ะ แม่กิ่งก็ถือว่าน้องโชคดีมากๆค่ะ น้องโชคดีที่ได้มาอยู่กับแม่กิ่ง และได้มีแม่แม่ เอฟ ซี รักและเอ็นดูน้องมากมาย แม่กิ่งดีใจมากๆเลยค่ะ ทองอ้นลูก ทองอ้น ทองอ้นหันหน้ามาหน่อยเร็ว หันมาหน้ามาทางนี้ลูก สนเล่นกับพี่ทองก้อนอยู่ แมวขาวดำของเรา พี่ทองก้อนเล่นกับน้องสิลูก หืม นี่ดูเขาดูเขา <laughs> อยากเล่นกับพี่ทองก้อนค่ะ เขาก็พอพอเขาหายดีอ่ะเขาก็จะมีมุมโมเมนต์ที่แบบ น่ารักน่ารักค่ะ ไปหยอกพี่คนโน้นที หยอกพี่คนนี้ที มีแบบนี้เหมือนกัน ไหนน้องทองอ้นไปไหนลูก ฮะ ไหนไหน อ้าว ทองอ้นอยู่ตรงนี้เหรอลูก โอ้ยแม่ก็เดินหาทองอ้นตั้งนาน ฮะ มานอนเล่นอยู่ตรงบันไดเหรอลูก ฮะ ทองอ้นมานอนเล่นอยู่ตรงบันได หน้าตาสดใสแล้วนะคะ แต่ว่าลิ้นที่ลิ้นน้องก็ยังยังไม่หายค่ะ ยังไม่หายดี แต่ว่าแม่กิ่งก็ยังให้กินยาเช้าเย็นอยู่ค่ะ กินยาเช้าเย็นตามที่หมอบอก แต่ว่าส่วนอื่นๆของน้องไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนอื่นๆน้องก็แข็งแรงดี เนี่ยดูเขาระวังตกลูกระวังตกระวังตก เดินขยอกขยแยกขึ้นข้างบน ส่วนทองพูนของเราค่ะ เดินดีขึ้นค่ะวันนี้ดูนะคะ ดูการเดินของเขา ไม่ ไม่ไม่ขยเยกเหมือนเมื่อวานนี้ละ วันนี้ดีขึ้นน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดูลักษณะนี้น่าจะไม่มีปัญหาที่กระดูก น่าจะมีปัญหาแค่ว่ามันอักเสบ ตรง หน้าขาอักเสบเฉยๆ แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ผมดีขึ้นแล้วครับ นะลูกนะ ผมดีขึ้นแล้วครับแม่แม่ครับ ขอบพระคุณแม่แม่ที่เป็นห่วงผมครับ แต่น้องก็จะไม่ยังไม่กระโดดโลดเต้นนะคะ น้องก็คือแค่เดิน แม่กำไรทองอ่ะลูกฮะ เสียงคายหลังบ้านเสียงคายกระโดดลูก น่ากระโดดขึ้น ชมวิวค่ะน่าจะเป็นทองสร้อย กำไรทองอ่ะลูก เข้ามาอยู่ในบ้าน เข้าเข้าออกออกพอๆกับลูกๆเลยเราเนี่ยฮะ เนี่ยค่ะแต่ละคนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย นอนรอแม่ใช่ไหมพวกเราเนี่ย นู่นทองอ้นขึ้นไปรอก่อนใครแล้วนู่น ทองอ้นขึ้นไปรอก่อนใครแล้ว ป่ะเราขึ้นข้างบนกันป่ะ เร็วๆ ป่ะเดี๋ยวแม่ไปอุ้มน้องก่อน